ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสด็จแม่
เออมันวิ่ง
ไอ้นาย
หญิงวิ่ง
ยังไงวันนี้
หญิงวิ่ง
มันหนีไม่รอดหรอกตาย
เป็นไรหรือเปล่าไหมคะ
เป็นไรมาพี่
เป็นไรหรือเปล่าลูก
เก่งนักเหรอ น้องจัดการให้เตี้ยนู่นสิ
เฮ้ย ไปฆ่ามัน
โอ้โห
เอาละครับชมการต่อเฮ้ยมาไงเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยสไปเดอร์แมนมาไงเนี่ย
เออเฮ้ย
อ้าว ไอ้หนูช่วยด้วยลูก ระวังตัวนะลูกนะ
เฮ้ย ชมบทบาทจากน้องรถเป็นและน้องโนเกีย
โอ้ยเก่งจริงๆเลย
นี่ครับ
ช่วยด้วยนะคะคุณสู้ๆนะคะ โอ้ยเก่งมากเลย
เฮ้ย เออ
โอ้ สุดยอด
เมื่อกี้นี้
นี่แค่สั่งสอนนะ
เฮ้ย เมื่อกี้นี้ไอ้สไปเดอร์แมนวิ่งมาแทบโดนทวน ไม่มีใครห้ามเลยเหรอนะ
ออกมาต้องบอกมาดิ
เฮ้ย
แม่กูไหม
อะไรนะ
ไอ้แชมป์
โอ้โหป้าแม่กูทำไมแชมป์
อ๋อ
ใครแม่มันวะฮะ
เฮ้ย
ไปเลยแชมป์
เฮ้ย
เฮ้ย
เชนพ่อมัน
ไอเชนนะพ่อไอเชนนะพ่อ
ไอ้แชมป์
ไม่เกี่ยวกับลูกแล้วมึงเลยบิ๊ก เฮ้ย มาขวางทางไว้ทำไมวะ
โน่นโน่นบีเอ็มไปรับรางวัลก่อนไปโน่นโน่น เพชรนิน การมาที่นี่ ต้องการมาขอผ่านทาง ไม่ใช่ท่านมาทำความชั่วขึ้นแบบนี้ นี่คือคำสั่ง กลับโกศลนครไป
ให้กลับอย่างนั้นเหรอวะ มึงเป็นใครวะ มาใช้คำสั่งกับกูฟังให้ดีด้วยถ้าหากไม่ว่ากูไม่ได้แม่นางคนนี้เป็นเมียยังไงวันนี้ กูก็ไม่กลับเว้ย
ไอ้เพชรนินมึงจะกลับหรือไม่กลับ
เสียงใครคุณคุณ
กูถามคำเถอะ
ฮะ
ไอ้นี่ลูกใคร
สไปเดอร์แมน
อย่าว่านะแม่มันเป็นเจ้าของเวทีอ่ะ
นี่
นี่ปล่อยใยด้วย
เออ
เออ เอา
อ๋อ
ไปสั่งสอนมันลูก
สู้เขาเดินหน้าดิถอยหลังทำไม
บีเอ็ม
ไปจัดการมัน
ไปสั่งสอนมันนี่
เออ
ว่ามันเลย
นี่บีเอ็ม
เอารางวัลด้านโน้นด้วยจ้ะ
ใครเรา
ห้าวจริง
จัดการเลยลูก
ปั้มแม่กู ห้ามปั้ม พ่อกูปั้มคนเดียว
อ่า
อ๋อ
ถูกต้อง
ไป
พ่อ
ลูก
รับรางวัลก่อน
เออ
ทางนั้นกูไปแล้วมาเก็บให้พ่อมันปั้ม
พ่อมันปั้มคนเดียว
ระวังระวัง
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนมึงไปมึงไปช่วยพยุงนางขึ้นมาหน่อย
ก็ตาย
ยังว่าโอ้
บายเดี๋ยวลูกขอบคุณเขาด้วยที่สไปเดอร์แมน
ชื่อ
แม่คุณเอ้ย
มานี่ เบลเบล
ใครครับโอ้ขอบคุณครับ
ไปรับรางวัล ขอบคุณนะครับ
ตายแล้ว
อ๋อขอบคุณครับ
เสด็จแม่
ว่ายังไงลูกแววมายุรี
เฮ้ยไอ้นั่นใครวะเนี่ย
ปลอดภัยแล้วใช่ไหมเบคะ
ใช่องค์หญิงจัดการเลยนะเพคะ
ปลอดภัยแล้วลูก เคลียร์ให้แม่ด้วยนะลูกนะ
ได้เลยเบคะเสด็จแม่เดี๋ยวลูกหญิงจะเข้าไปจัดการเองเบคะ
จัดการมันเลยลูก
อ๋อ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ท่านใช่ไหมคือผู้ยิ่งใหญ่ฮะ
คือ
ถ้าเป็นผู้นำในโกศลนครทำแบบนี้มันทำไม่
นั่นแหละลูก
ไม่รู้แล้ว
ถูกต้องรู้หรือเปล่าถ้าเป็นลูก
ข้า
เปียบเลยอ่ะ
ผู้ชาย
ข้ามาช่วยไง
เราเป็นผู้นำแห่งคีรีนครมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยผู้หญิงก็เปรียบเสมือนเพศแม่แต่ท่านมารังแกแบบนี้เนี่ย
คือ เออรู้แล้วไง ข้ามาช่วย
ใช่ไหมใช่
มันใช้ไม่ได้ถือว่าไม่เป็นลูกผู้ชาย
เอ้าทำไมอ่ะ ไม่ขอโทษเขาล่ะ
ถูกต้องลูก
เอาเยอะ
ถ้าพูดดีๆไม่รู้เรื่อง
เขาก่อนเอาก่อน
จัดการเลยเพคะ
จัดการเลยลูก
แบบนี้มันต้องตบสั่งสอนไปคะ
เอาเลยลูก
มันก็ต้องใช้กำลัง
เออคือขอโทษจะ
เหมือนองค์หญิงเปียบเลย
เหมือนไหม
สีขาว
แม่สอนมาดี
โอ้โหเยี่ยม
ขอโทษนะ
เออ คนเนี้ยเขาพูดไม่ดีเลย
ถ้าเกิด
อ้าว
อ่ะ
แล้วไปว่าเขาทำไมอ่ะ
เอ้ยฉันยังไม่ได้พูดสักคำเชียว
ถ้า
ก็บอกมาน่ะ
เออ
ถ้าเพื่อนพูดไม่ดีไปต้องขอขอโทษด้วยแล้วบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เออคือถ้าไม่ได้คุณมาช่วยป่านนี้ฉันคงต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
คุยเอาสิ
ศรีสุชาตินะ
ฉันมีชื่อว่าแววมายุรีเออ
แววไม่ดี
เออเออ
อุ้ย
ทำไมทำแบบนี้ล่ะลูกแหม
เอ้า
แม่สอนว่ายังไงผู้ชายสมัยนี้นะมันไว้ใจไม่ได
ใช่ไหมคะ ไม่ได
้ผู้ชายสมัยนี้นะ
้
มีแต่คนเจ้าชู้เท่านั้นลูกจะไปเชื่อใจไม่ได้เดี๋ยวดู
ใช่
เข้าไป
แม่เดี๋ยวแม่เนี่ยจะจัดการเอง
องค์หญิงจัดการเลยไหมคะ
ฉันเหรอ
ถ้างั้นดูแม่นะลูกแม่จะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวัสดีครับ
โอ้ บักกัดซะเหลือเกิน
โอ้ คนนี้สุดยอดเลย
อะไรจ๊ะ
ชอบชอบชอบนี่ไม่ไม่ได้ยังไงก็ส่งมานะเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ
เฮ้ย คนเนี้ยของฉัน
อืมของฉันเหรอ
เอ
สอยบังคมพระเจ้าค่ะ
อ เจริญสุขเถอะจ้า
ชื่ออะไรครับ
เขาเหรอ
ใช่ใช่
เขาอะนะชื่อว่า โนสอ นางสาว เล็ม
ฮะ
อะไรนะครับขอชัดๆ
อ่ะอีกเที่ยว
เล็ม
รูปร่างก็ดีทำไมชื่ออีแพมครับ
เออ
ไม่ใช่
ชื่ออะไรล่ะ
เดือนแรม
เออฟังก่อน
อ๋อเขาชื่อเดือนแรม
ดุกูเป็นดุลูกเลย
เดือนแรมจ้ะ
อ๋อชื่อเดือนแรม
ว่าว่าแต่ว่าคุณชื่ออะไรเหรอคะพ่อรูปหล่อ
ผมชื่อเฉลิมรัตน์ครับ
ฮะ
เฉลิมรัตน์
อุ๊ยไม่เอาอะเฉลิมรัตน์มันยาวไปขอเรียกสั้นๆได้ไหมอะ
เรียกว่า
แหลม
ถ้าเหลิมยาวไปเรียกขวยก็ได้ครับ
เฮ้ย
สั้นๆเดี๋ยวอันนี้หลานผม
อะไรใคร
มามา
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยใส่ชุดอะไรเนี่ย
สไปเดอร์แมน
อ๋อไอเนี่ยไอตัวเนี้ยตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไร
แมงมุม
โอ้ไอที่แขนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ใจ
เออและไอตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
กระจู
เฮ้ย
ตายแล้ว
อันนี้ขาหนูขาหนู
ขาหนู
สอนดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ
เออเฮ้ยสไปเดอร์แมนฝากไปดูไปดูไอ้คนนั้นก่อนเลยไป
เออ
ไปดูคนนั้นก่อน
ไปเข้าไปก่อนเลยไปเอานี่เร็วเร็วเร็ว
มึง มึงเชื่อไหมเดี๋ยวมันก็มาอีก
เออไปกัน
คือว่าต้องขอโทษแทนในพวกเพชรนินด้วย
จ้ะ
คือที่มาเนี่ยไม่ได้จะมารบกวนอะไรเลยแค่จะมาขอผ่านทางเฉยๆ
อ๋ออยากจะมาขอผ่านทางเหรอคะ
ใช่จ้ะ
เอ่อไอเรื่องผ่านทางน่ะ ตัวเดียนเองอะไม่มีปัญหาหรอกค่ะแต่ว่า
เอ๊ะมีสามียังเนี่ย
ยังไม่มีค่ะยังโสดแล้วก็ซิงด้วย
ซิงด้วยโสดด้วย
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
โสดซิงด้วยวะ
จริงป่ะ
จริงที่เขาบอกอ่ะ
ไม่เชื่อหรอก
ทำไมอ่ะ
แต่จะขอผ่านทางเนี่ยคุณให้ผ่านใช่ไหม
เออต้องไปถามเขา
ให้ผ่านจ้ะแต่ว่าขอขอปรึกษากับน้องสาวก่อนได้ไหมคะ
น้องสาวไหนละลูก
ลูกที่ไหนน้องสาว
ลูก
น้อง
ไม่เชื่อคุณเปิดท้องให้ผมดูไหม
ทำไมอ่ะ
อ้าวคนมีลูกท้องหลายทุกคนเนี่ย
มึงรู้ได้ไง
รู้ดิ
รู้ได้ไง
เอาเมียกูเนี่ยลายตั้งแต่ตะตุ่มยันตูด
ประจานอีกแล้ว
ไม่ได้ประจานเล่าสู่กันฟัง
นี่นี่ใครจะปากดีจังเลย
อันนี้มหัดเล็ก
โอ้มหาดเล็กเหรอคะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวไปถามน้องสาวก่อนนะ
ตามสบายเลยครับผม ได้ครับได้ครับ
คุณครับผมถามจริงอะเมืองคุณเนี่ยท้องกันทุกคนเลยป่ะครับเนี่ย
ท้องที่ไหนล่ะ
หน้าท้องก็แบนลาบ
เออ
ว้าว
ออกจะผอม
ถามได้เลย
ว่ายังไงเพคะเสด็จแม่
ยังไงไปเข้าหญิง
เวลมาอยู่นี่ลูกเมื่อกี้นี้เนี่ยแม่ได้ไปเจรจากับเขาแล้วแม่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนดีให้เขาผ่านทางไปเถอะนะลูกนะ
หุย จะดีได้ไงเพคะองค์หญิงเมื่อกี้ก็บอกว่าดีเป็นไงล่ะเพคะไล่ปลุกไล่ป้ามเรามาเป็นไงหนูมันไม่ดีหรอเพคะอย่าไปเอาเลยองค์หญิง
ทำไม เออ แต่
เชื่อเถอะเพคะมันไม่ดีจริงๆไอ้พวกเนี้ย
แต่ว่าเออ
หลอกแหลกไว้ใจไม่ได้
อ๋อ โอ้โห
ดู
อะไรนักหนาเนี่ยให้เขาผ่านทางไปเถอะ
ดู ตบกันเอง
วุ่นวายจริงๆเลย
เริ่มจะตบกันเองเรื่องผู้ชายเอา
เออเขาปรึกษากันอยู่
ถ้ากูอยู่ด้วยไม่ดูกูตายเลยไง
โอ้มึงดูให้โชกุนเป็นหลัก
ว่ายังไงลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเสด็จแม่ใจเย็นๆก่อนเพคะ ถ้าเสด็จแม่คิดว่าเขาไว้ใจได้
ไว้ใจได้จ้ะ
ลูกหญิงน่ะก็แล้วแต่เสด็จแม่ แต่ว่าต้องระวังตัวด้วยนะเพคะ
จริงนะลูกนะ
เพคะ
โอเคลูกเดี๋ยวแม่มา
ดู
ดูให้ดีนะเพคะ
แป๊บหนึ่งนะลูกนะอ่า
ดูนู่นดูอีกคนนู้นนู่นพอเล่นนางโกงกลับมาเล่นโจ๊กพูดโจ๊กไม่เป็นเลย
โอ้
ทำไมอ่ะ
โอ้แต่งตาแดงจังเลยโดนตีนมาเหรอครับ
เฮ้ย
จะบ้าเหรอแฟชั่นกู
ให้เกียรติเขาด้วยนะมันเออ
ผัวเขามาดู
เออเขามายืนให้กำลังใจอยู่
เออ
ผัวดู
เหลิมขา
ครับผม
คือว่าเดียนะไปปรึกษาน้องสาวมาแล้วค่ะ
แล้วน้องสาวว่าไงอ่ะ
ให้ผ่านทางได้เลยค่ะ
ดีเลยงั้นผมผ่านเลย
แต่ว่าก่อนจะผ่านทางต้องผ่านคนก่อนนะคะ
โอ้โหเฮ้ยผ่านไอ้เที่ยวดิเที่ยวดิ
ถ้าจะผ่านทางต้องผ่านคนก่อนนะคะเหลิมค่ะ
คนไหนครับ
คนนี้ไงคะ
จะรังเกียจไหมถ้าผมจะร่วมผ่านด้วย
เฮ้ยไอ้ก็อุ้ย
เฮ้ย ไม่ต้องยุ่งกับเขามานี่
อะไร
ไม่ต้องคือผมเนี่ยจะมาผ่านอะไรคนเดียวผมต้องปรึกษาเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวขอปรึกษาเพื่อนก่อนนะ
โอ้ได้ค่ะเร็วๆนะคะเหลิมค่ะ
เฮ้ยมาไอ้คนมา
มึงดึงให้โดนพื้น
มึงก็เอามือมาใกล้ๆสิ
ไปดึงขาเด็กอยู่ได้
เขาว่าไงอ่ะ
ไปถามมาแล้ว
จะผ่านทางได้ไหมเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าจะผ่านทางต้องผ่านคน
จริงไหมล่ะ
อ้าวโหจริงนี่
เฮ้ยเอากูไปด้วย
เฮ้ยผ่านยังไงมึงรู้เหรือผ่านคนเนี่ย
เออ
ไม่รู้ละกูพร้อมลุย
ไอ้ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าจะผ่านยังไงแต่ขอให้จำเอาไว้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันทำเพื่อชาติเท่านั้น
นายทำเพื่อชาติ
แน่นอน
สละชีพไป
แต่ว่าเขามาสามเรามาสามมันต้องแบ่งให้ลงตัว
มาสาม เอา อืม
นี่เนี่ยไอ้คนโบขาวๆใหญ่ๆอ่ะ
อีโบขาวนะ
คนใช้
คนใช้
เออถ้าพูดในเมืองก็นางข้าหลวง
อืม
ส่วนคนที่นั่งอยู่น่ะ
อืม
เขาเป็นลูก
อันนั้นเขามาจากแผนกสูตินรีเวชป่ะ
เขานั่งเขานั่ง
เขานั่งเขาปวดขาเนาะ
ส่วนชุดสีเหลืองเนี่ยเป็นแม่
บักกักเลย
คือต้องแบ่งอะไรคนละคนเลย
เอาให้ลงตัว
ไอ้คนใช้เนี่ยเป็นของใครไม่ได้
มึงเอาไป
มึงเอาไป
ฉันเหรอ
เอ้ยนี่แหละ
เดี๋ยวก็นำต่อหน้าผัวไปเลย เดี๋ยวคุยต่อหน้าผัวไปเลย
เออคนใช้เพื่อนเอาไปนะ
ครับผม
ส่วนลูกนะ
ลูก
ลูกที่นั่งอยู่เพื่อนเคลียร์ไป
เออ มึงเซ็นรับเป็นพ่อเด็กไปเลย
ลูกเพื่อนเคลียร์ไป
อืม
ลูกเราเคลียร์
เออ
แล้วแม่
เอาแม่เดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
เออ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
มึงเป็นอะไร
โอ้ที่กูโมโหมึงอยู่นะเนี่ย
มึงโมโหทำไมหน้ามึงนิ่ง
กูฉีดโบมา
ไอเนี่ยอ่านหน้าไม่ออกแล้วเล่นไพ่จับไม่ได้อะ
โบท็อกโบท็อก
บัวถอก
ฉีดที่หน้าไม่รู้ไปถอกที่ไหน
นี่ก็ถกที่หน้านี่แหละ
ไปตึงที่ไหน
เออ <laughs>
ไม่ถอก
ตกลงกันได้ยังคะ
ตกลงแล้วครับผม
ยังไงคะสรุป
ก็คือสรุปแล้วว่าผ่านได้
จริงนะคะ
จริงครับผม
คุยคุยตกลงกันแล้วนะเอ่อว่าแต่ว่าก่อนจะผ่านทางนี่นะคะมันยังมีข้อเล็กๆน้อยๆในการผ่านทางครั้งนี้ด้วยค่ะเลิฟ
มันมีข้ออะไรครับ
มันจะต้องตอกบัตรผ่านทางก่อนค่ะ
และไอ้ตอกบัตรนี่มันตอกยังไงครับ
ก็แบบว่าเหมือนเวลาเราไปห้างใช่ไหมคะจะผ่านเนี่ยก็จะต้องมีบัตรสแกน คิว อาร์ code อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ถ้าเรื่องตอกบัตรผมอาจจะไม่เป็นผมเล่นแต่ลิเกไอ้พวกนี้ทำไม่เป็นแต่น้องชายผมตอกเก่งมาก
อะ โอ้โห
เมื่อก่อนทำงานโรงงานครับ
เออ
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนตอกตลอดสี่เวลาตอกสะบัดแตกเลยครับ
โอ้ ใช่
ไม่เอาอะค่ะไม่ไหว
ทำไมล่ะคะนี่เดี๋ยว
ไม่ชอบไม่ชอบค่ะ
คนครับไม่ต้องเก่งครับเหงื่อแตกพักเลยครับ
เออมาเดี๋ยวผมขออนุญาตผ่านทาง
แต่ถ้าจะผ่านทางต้องตอกให้ถูกก่อนนะคะ
ได้ครับ
ตอกเช้าตอกกลางวันตอกเย็นตอกก่อนนอนปักปักปักเลยนะคะ
ไอ้ถ้าจะทำแบบนั้นผมคงไม่ไหวเดี๋ยวผมส่งน้องชายผมไปทำให้
ไม่เอาค่ะอยากได้เหลิมต่อค่ะวันนี้นี่หนูบอกเลยนะ
เออ
หนูนี่ยอมตกเป็นข่าว
อืม
แต่ว่าไม่มีดราม่าใช่ไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี
โอเคค่ะ
ไม่ได้
ไปได้นะคะ
เชิญเลยจ้ะ
ได้กับกูเนี่ยไม่มีอะไรเลย
วัน อะไร
เขา
เดี๋ยว
ตั้งทีไม่ถูก
จะขึ้นหวันอยู่แล้ว มึงก็มา
แหม
ขัดเนี้ย
กำลังชงให้ตัวเองอยู่
อยู่เฉย
เออ
อืมดูตาพี่
โอ้เกลียดหน้ามันจังเลยวะ
ไปเลยครับ
ใจคอไม่ดี
รู้จักคนเยอะด้วย
หวั่นใจ
เออ
ว่าคงไม่แคล้วต้องโดนแน่แล้วคืนนี้ไปค่ะพี่หลง
เชิญโอ๊ยโอ้โหไปก่อนให้กูไปก่อนเพื่อน
เฮ้ย
องค์หญิงเอายังไงดีไหมคะ
ตามไปดูแลเสด็จ
ตามมาเลย
เฮ้ย
แม่หญิง
เหรอไหมคะ
ไอ้เหลิม
ก่อน
องค์หญิง องค์หญิงไหมคะ รอหม่อมฉันก่อน
นี่ใช้ดารี่หรือดาขี้ครับเนี่ย
อืม
เหม็น
ว้าว
ไปอำเขาตกใจความสวย
พี่มาพบนงยาวเกี่ยวข้าวอยู่กลางนา
แน่ เฮ้ย
พี่ก็ถามแก้วตา
ให้เขานั่งพักไปก่อน
น้องจ๋าเจ้าชื่ออะไรเกี่ยวข้าวด้วยคนหน้ามนรังเกียจไหมพี่เป็นหนุ่มบ้านไกลขอฝากใจจับจอง
ดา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 
พี่เป็นหนุ่มเมืองกรุง
แน่
มาเยี่ยมทุ่ง อายสายตามองพี่ต้องเดินเอียงอายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงป่าช้าเสียวใจพี่เจ้าชู้บ้านไกลเกือบสิ้นใจเพราะนางเอ๋ย
ดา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 
โดโดดิโดโดอีบ้า
อะไรคะ
มาโดอะไรมึงเนี่ย
หนูเทียบคีย์ไง
คุณครับ
โดเรมีฟาซอน
ไม่ต้องเทียบคีย์ครับผมไม่มีคีย์ คุณฮะ
คะ
คุณสังเกตข้างหน้านี่ไหม
ทำไมคะ
พี่คนนี้เขาไม่ถูกกับใครเลยเลยครับ
อุ๊ยอุ๊ย
และนั่งคนเดียวเลย
เพื่อนคะไปซื้อขนมอยู่
เออเขาบอกตรงนั้นร้อนเลยไม่ต้องตรงนี้
ไปซื้อขนม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวสักพักจะนอนแล้วเนี่ย
วันนี้เราเล่นกันตรงนี้
ตรงนี้
เออ
ไม่มีที่นั่งเลย
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีแต่ที่นอน เด็กนอนดูน่าจะหมดอนาคตแล้วกูอะชื่ออะไรครับเนี่ย
ที่มันกว้าง หนูล่ะคะ
ครับ
หนูชื่อว่า จิ๋มขมลมหวิวค่ะ
โอ้ ชื่อคล้องกับผมเลยครับ
พี่ชื่ออะไร
ควยหวานสถานลมครับ
โอ้จริงปะเนี่ย
วัน มาเต็มพิกัด
จริงปะ
จิมครับ
ค่ะคุณควย
จิม
ควย
จิมจ๋า
ควยจ๋า
ไปเปลี่ยนชื่อเถอะจังไรวะ
ก็เรียกให้มันเต็มอุกควย
จิมครับวันนี้ขวย
ค่ะควย
ตั้งใจจะมาผ่านทางจิมจิมรังเกียจไหมที่จะรับขวยไว้ผ่านทางนะครับ
อุ้ย ขวยจะมาผ่านจิ๋มเหรอคะ
ผ่านทางจิม
ผ่านทางจิ๋ม
ครับคุณจิม
จะบอกว่าทางของจิ๋มเนี่ยนะมันไม่ธรรมดาดานะคะ
มันเป็นยังไงล่ะครับคุณจิม
มันเป็นทางลูกรังค่ะ
เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
ขวยลำโพงไม่เชื่อ
<laughs> ไม่ไม่เชื่อด้วย
กูเด็กลำโพง
มันก็ต้องพิสูจน์
จิมครับ
คุณเวลาคุยเนี่ยอย่า กระดกคิ้วได้ไหม
ทำไมฮะ
มันเนี่ยเนี่ยคุยมันเป็นคิ้วอย่างเงี้ย
เขาคุยกับกูไปเนี่ย
ไม่คุณมาทำคิ้วลอกใส่ฉันทำไมอ่ะ
นึกจะพูดอะไรก็พูดใครจะไปเหมือนคุณล่ะครับ
ทำไมล่ะคะ
ฉีดตั้งแต่หน้าผากยันตะตุ่มตีน
โอ้สวยมาก
สวยมากหน้าเป็นสุนารีแล้วมึงอะ
มึงนี่ไปยัง
พาผมไปผ่านทางผ่านทาง
ไปแล้วนะคะ
ครับผม
พร้อมนะคะ
ครับ
คุณขวย
ผัวมาเล่นโชว์ผัวหน้าดูเลย
ตามจิ๋ม
ไปไปไป
คุณขวยรีบตามไปนะคะ
พาผม ครับจิม
มาเลยค่ะค่อยๆเดินนะคะทางของจิ๋มมันเป็นทางลูกรังนะคะคุณขวย
โอ้โห เออเฮ้ย
ไปเถอะค่ะ
เฮ้ยโอ้โหดึงอะไรเนี่ยโอ้โหยืดเชียว
อะไรอะ
ไอเอิร์ธเมียมึงจับกูจริงเลยไอเอิร์ธ
อะไรอะอะไรอะ
มึงฟังอายเขาไหมเนี่ยคนดูมานั่งดูเยอะแยะอายเขา
ทำไมอะไม่เห็นมีอะไรเลย
แน่
ไม่โดนอะไรเลยอะ
กูนะ
อืม ไม่มีอะ
นี่จิ๋มเจอกูเนี่ย
มันดูถูกเรา
กูจะลบคำสบประมาท
ไปดูก่อนเฮ้ยรีบกลับมา
มึงรู้จักขวยสารศาสตร์น้อยไปซะแล้ว
มึงย้ายที่อีกแล้ว
กูอยู่แถวนี้แหละเจอกูแน่อีจิ๋ม